ด บัดนี้พี่น้องครับ เบิ่งเนี่ย อุ้ย เต็มเลยครับบัดนี้ พู้น งามแฮงพี่น้องครับ นี่ก็มีแต่เห็ดพี่น้องเบิ่งครับพู้น ป๊าด เห็ดปวกครับพี่น้อง สะออนบ่ ป๊าด พี่น้องครับ คาดสิหมานพี่น้อง มาเอาฟืนได้นี่ครับพี่น้อง เอาฟืนไปดังไฟครับ นี่ โอ้ย เห็ดปวกไฟครับพี่น้อง บ่าวคอมเซียนอีสาน สวัสดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนครับ มื้อนี้พ้อกันในวันที่ 12 สิงหาคม 2566 ครับพี่น้อง พากันมาเอาฟืนนะครับ กับยาย โอ้ย ขี่รถมานำทางครับผมนี่ เบิ่งครับ มาเอาฟืนก็มาพ้อเห็ดพี่น้องเอ้ย เบิ่งครับ เห็ดปวกไฟครับนี่ อยู่ในทางเลยเด้อครับนี่ งามงามพี่น้อง เบิ่งนี่ครับพี่ อุ้ย ลุดินขึ้น เบิ่งครับ โอ้ย งามแฮงพี่น้อง โอ้ย พี่น้องครับพี่ เบิ่ง เพิ่นออกล่ามมาทางพี่ครับ โอ้ย พี่น้อง พี่น้อง มีแต่จูมเลย ปาด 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 โท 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 โอ้ย พี่น้อง นี่ครับผม ปาด เห็ดปวกไฟครับผม โอ้ย พี่น้อง ปาดโท โอ้ย มีแต่เห็ดพี่น้อง พุ่น พุ่นครับพี่ นี่ อู้ หักหักนั่น ปาด อู้ย มีแต่เห็ด ปาด พี่น้องพี่ มีแต่เห็ดปวกเลย หมานแล้วพี่น้องเอ้ย อุตส่าห์ว่าบ่ได้มาตั้งใจมาหาเห็ดเลยนี่พี่น้อง พายายมาเอาฟืนครับ ดึงง่าไม้หักไปแล้ว ปาด บัดนี้พี่น้องครับ เบิ่งเนี่ย อุ้ย เต็มเลยครับบัดนี้ พู้น งามแฮงพี่น้องครับ บ่าวคอมได้เปิดอ้อมแล้วนะครับพี่น้องนี่ เบิ่ง มีแต่เห็ดเลยครับผม นี่ก็มีแต่เห็ดพี่น้องเบิ่งครับพู้น ปาด เห็ดปวกครับพี่น้อง สะออนบ่ ปาด พี่น้องครับ คาดสิหมานพี่น้อง มาเอาฟืนได้นี่ครับพี่น้อง เอาฟืนไปดังไฟครับ นี่ โอ้ย เห็ดปวกไฟครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะพี่น้อง ยายพ้อเห็ด มาซอยเก็บแหน่เด้อ บ่เคยเห็น ซ่างเป็น
ดอกน้อยมัน
อื้อหือ
ว่าสิพากันมาเอาฟืนครับพี่น้อง มากับขี่รถมาในทางกับเป็นเต็มๆ อยู่ บ่าวคอมเห็น บ่าวคอมท้วงเนาะ ยาย เห็ด ว่าซั่น ยายว่า บ่ห่วย บ่แม่น บ่แม่นเห็ดดอก เพิ่นว่า ไสเห็ด เพิ่นว่า ยายก็สิ ยายเพิ่นก็ว่าบ่แม่น เพิ่นว่า ไส บ่าวคอมก็เลยว่า โอ้ย เก็บเห็ด พี่น้องเอ้ย เบิ่งขากับปาดบ่ได้ ใช่ละ
นี่ ลุยเบิดมีดกู
อ่ะ นี่ อีกดอกหนึ่ง เสียบลงลึกๆ นี่
เนี่ยมีดจังสีเนาะ
เออ นี่ครับ เอิ้นยายมาเก็บ
ไว้ไว้นี่
เห็ดปวกก็งามงามพี่น้องเอ้ย กำลังขึ้นครับ ทำสุบลูบเลย ออกอยู่ในทางพร้อมเลยครับพี่น้อง
ถนน มาเด้อพี่น้องเด้อ เก็บเห็ดนำยายเด้อ
นี่อีกดอกหนึ่ง
ยายบ่ฮู้จักดอกเห็ด บ่เคยเห็น
จิ้มมันลึกกว่านั้นอีก นี่อันหนึ่งนี่
มา มา มาเก็บนำกัน
อุ้ย เบิ่งครับพุ่น ยายเพิ่นสั่น เพิ่นบ่เคยพ้อเห็ด
ยายบ่เคยเห็นเห็ดปวก
เบิ่งครับพุ่น จิ้มลงลึกๆ เลยแม่ เออ
แม่เอาบ่เป็น
ดินกะดินโพนพี่น้องเอ้ย
ดินโพน ดึงบ่ขึ้นพร้อม
เออ จิ้มเอา ตัดทางใต้เลย เออ สั่นละ โอ้ย บ่ได้ขาจ้อย <laughs> พี่น้องเอ้ย ผู้เฒ่าเก็บเห็ด
บ่เห็น แต่อยากหัวคัก หุงสีแม่วิ่งนั่น ว่าซั่นสิโทรมาเอิ้นเอาบ่
โอ้ย งามแฮงพี่น้อง เห็ดปวกวันแม่ครับมื้อนี้ โอ้ย ก็เลยเอิ้นให้ยายมาเก็บเห็ด <laughs> อันนี้ก็แม่นได้ขาวๆ นั่น เออ อันขาดจ้อย
มันหัก
เฮ้ย นี่ครับ สามดอกน้อยๆ ทางเทิงนี่ เห็นบ่ ถ้ายายบ่เห็นเลยนี่ เชื่อบ่
บ่เห็นหุง แม่บ่ฮู้
อ้าว จิ้มเลย บัดนี้ คันได้จิ้มเห็ดแล้ว โอ๊ย มันซ่อนไปสิยามเด้อ ไปทางใดให้แม่ไปนำแน่ เพิ่นสิว่าได้ปะ นี่ ป๊าด พี่น้องครับ เบิ่งมุมนี่บัดนี้ อุ้ย สากลากอยู่ครับ จิ้มครับ จิ้ม
ยายบ่เคยเห็น ยายจิ้มบ่เป็น ยายบ่ฮู้จิ้ม
<laughs> ขาดสิได้กะบินมาคือนกเจ้าครับผม
มาเด้อ มาเก็บนำยายเด้อ ยายบ่หวง ยายเก็บบ่เป็น
ดินกับดินเหนียวพี่น้องเอ้ย ดินแดง
เอาคู่โทษปุ้ย เอาจากไสละหำ มีดกูถิ่มซื่อๆ แล้ว 25 บาท
อุ้ย เบิ่งครับผม งามแฮงพี่น้องเอ้ย สากลากอยู่ครับเบิ่ง
น้ำแข็งอันใส่ให้ลูกบอยน่ะ พี่น้องเอ้ย
ยกขึ้นให้เพิ่นเบิ่งแหน่ อุ้ย พู้น ผู้เฒ่าเก็บเห็ดครับ <laughs> เก็บก็เก็บใส่ทางพร้อมพี่น้องเอ้ย เทิงสั่นเทิงเมื่อยใส่กันบัดนี้ เศร้าหาบหาบ พี่ คักแฮง ขาดสิหมานพี่น้องเอ้ย อยู่ในทางเลยเด้อครับ ในทางอีหลีอีหลอเลย
ถนนคักๆ คู่โทษ
พี่อีกสองดอกน้อยๆ
ใช่
พี่ๆ ข้างหน้า พี่ย้ำมาอีก เห็น ยังว่าเพิ่นว่าเห็นเห็ดได้ส่ำหนึ่งพี่น้อง อุตส่าห์ขาวๆ เออ นั่นแหละ จิ้มลงตรงๆ แล้วก็งัดขึ้นมา
มีดแม่สิหักเด้อ
ไปเอามีดอีขอมาจิ้ม
เขาสิจิ้มได้
ได้
เอาบ่
เอา
มีดกูน่ะติล่ะ
เอา
25 บาท
เอา ให้เอามีดจิ้ม เอามือจิ้มบัดนี้ เอา บ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย ดอกนี้บัดนี้ เอา เออ นั่น เปลี่ยนอุปกรณ์การเรียนแล้วพี่น้อง เพีย ในเบิ่งในมือยาย <laughs> อุปกรณ์การเรียนใหม่ มีดผาขอครับ เอา งัดบาดพี่น้อง นำคักๆ โลด มึงจือบ่ เป็นจังไดมันคืองัดบ่ขึ้นแท้
แนวเสียมหน่อยบ่เอามาเว้ย แนวคนมาหาฟืน
มีดน้อยบ่ได้ดังใจพี่น้องเอ้ย นี่ ต้องจังสี่ตัวเนาะ พู้น งัดขึ้น งัดขึ้น เอา เอา จิ้ม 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 เพิ่นว่า เอา ฟ้าวเก็บแหน่ คนสิมาพ้อ เพิ่นว่า <laughs> พ้อได้ละมากันสองคนหนึ่ง
ไปอะ
เจ้านั่นละ นี่ ตัวนี้นะ เออ เห็นบ่
นี่อันนี้
โอ้ย เฒ่าอันนี้จิ้มเห็ด ขาดเครื่องขาดกลางหมดพี่น้องเอ้ย แม่ผู้เฒ่าบ่เคยเก็บเห็ดเนาะ มีแต่บ่าวคอมเก็บ นี่ งามพี่น้อง งามแฮง สะอื่นสะออน เมื่อคืนก็ไปนะครับ เมื่อคืนบ่าวคอมไปก็บ่ได้เห็ด ก็ลุกมาซื่อๆ จิ้มติล่ะ จิ้มลงตรงๆ เออ จิ้มลงสั้นๆ
แนวขี้ดินจังซี่เนาะ
ขาก็สิบ่ยาวครับ แต่ว่าก็ดอกก็งามอยู่ครับ นี่ งัดเอา งัดให้พี่น้องเบิ่ง เออ ระวังแต่มือมันสูด มีดบาดมือเจ้าของอะ แตกมุ่นเบิด <laughs> ผู้เฒ่าเก็บเห็ดพี่น้องเอ้ย อันจะฟ้าวรำคาญเด้อ เบิ่งแล้วเก็บไปเรื่อยๆครับนี่ คันบ่าวคอมสิเก็บเอง คันให้ยายถือกล้องก็คือสิบ่ได้เบิ่งดีเอาดอก คือสิหมุนอยู่คือบักคังนี่ล่ะ อึบ เอา คันสิเก็บเองถ่ายเองก็กล้องก็สั่นแฮงพี่น้อง ยับขึ้นมาเทิงๆโพน จิ้มลงสั้นๆกว่านั้น มันได้ขายาวๆนี่ ยับขึ้นมาเทิงๆโพนมันพี่น้อง ดอกเพิ่นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ จิ้มลงสั้นๆไหม จิ้มลง เออ สั้นๆนะ
บ่คือเสียมหน่อยเนาะ มาเด้อ เก็บเห็ดพี่น้อง นำแม่ใหญ่ควร อันสิมาเอาฟืนครับ หลานเพิ่นพ้อเห็ด
ตายแล้วผู้เฒ่าแฮงแต่สั่นแฮงแต่อันนี้ ไปโทษๆเขาพี่น้องเอ้ย จะเอาหยังก็เอาหยังละ เอา
อึอึ
ดินมันเหนียวครับนะ เห็นบ่ มันจับเห็ดไว้
คือสิน้ำแกงบ่ท่วม คันน้ำแกงท่วมบ่ออกเลยนะ
ดินโพนฝั่งห้วย งัดเป็นงัดเลยพี่น้องเอ้ย ดินเหนียวๆนี่ <laughs> โอ้ย คาดสิหมานพี่น้องเอ้ย เก็บขึ้นมาดอกได้ก็ได้บีได้พี่น้องนั่น เก็บขึ้นมาแล้วก็บีออก เก็บขึ้นมาแล้วก็บีออก มดแดงก็กัดได้เด้อนี่พี่น้องเอ้ย ได้จักดอกอีหัน สองดอกบ่
พี่หลายดอก เห็ดป่า
เก็บหันนี่ เก็บคักๆ สมใจอยากบ่ หักเอา <laughs> บ่ได้ขาดอก บ่ได้ดอกงามเพราะอันนี้ดอกพี่น้องเอ้ย หักเอาเบิดแล้ว
ยังหลายอันอยู่เด้
อันตัวเพิ่นขึ้นในขี้ตะเลิบพี่น้องเอ้ย
ในโพนคักๆ มันคือว่า
ยังขี้กระเดือนดินเน่าๆ อยู่ เอาออกไหม เออ อึบ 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 หัก แต่อยากหัวคักพี่น้องเอ้ย เก็บเห็ด เบิ่ง นี่ เออ หักแตกมันเบิดแล้ว <laughs> โอ้ย งัดอย่างเดียวได้พี่น้อง คันได้งัด ม่วนกรุบบัด เก็บเอา เก็บเอาเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย นำมาสั่น ดินเหนียวๆ แก่นๆ นำบึบบึบบึบไปเลย เฮ้ย โอ้ย คักขนาด โอ้ย งามแฮงพี่น้อง สองดอก
โอ้ย ตัวนี้มาแต่ไส
เขาเจ้าจิ้มหม่องขี้กะโลยนั่นเด้ เออ <laughs> โอ้ย พอแต่ได้หัวพี่น้องเอ้ย ขายขำแฮง เออ นี่งามๆ เลยพี่น้อง โอ้ย ไก่แห้งหลาย โอ้ย หม่องนี้พี่น้อง
เอา
ปูนยาวสาบลาบไปปูนเลยครับ ปูนงามงาม แดงๆ อยู่บัด งัดมันย่ายงัด คักแฮงพี่น้อง คาดสิหมานบินมาที่นกเขา
ลมบัวหนึ่ง
หัก <laughs> หักอีกซะเนาะ แปลก <laughs> โอ้ย จะเก็บจังไดดอก นำคักๆ เลย เออ อย่าให้แต่มือมันสูดไปหาอันคมมีดนั่นก็พอ เบิ่งความเพิ่นว่าย้านคนพ้อเพิ่นเก็บพี่น้อง เพิ่นใจเย็นเย็น <laughs> บ่มีคนมาพ้อดอกปานนี้แล้ว จนจักโมงพี่น้อง 9 โมงกว่าแล้วตอนนี้
สิ 10 โมง
เออ สิ 10 โมง
ย่างมาก็เมื่อย วิ่งไปหาหมอมื้อนั้นสวอยเกือบตาย
นี่จุ่มหนึ่ง อีกจุ่มหนึ่ง
ขาดแล้ว นี่อยู่ในป่างามๆ
อันนี้บ่าวคอมหยุมเพิ่นครับ ดอกหลุดดอกพังออกเบิด แนวคนบ่เห็นเนาะ อันอยู่ในใบไม้คิดว่ามันบ่มี
เอากระถินนะลูก มีแต่มดแดง เออ หมดเลย
ถ้าเก็บกระเทิงมดกัดพี่น้องเอ้ย เทิงดินเหนียว เก็บดอกใดกะบีออกดอกนั่น รถอยู่ไสเสียงเครื่องบิน โอ้ย นี่เลยเนาะ หูผู้เฒ่า งัดเป็นงัดไปนี่ เบิ่งครับผมพี่น้องเอ้ย งามแฮง
แกงใส่ปลาแดกหอมๆ แซ่บ
ๆ คักแฮงพู้น อุ้ย สะออน สากลากอยู่ครับ
ได้อยากเด้อ
งาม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  แกงคือสิหวานจ้วยจ้วย เดี๋ยวบ่ทันขาด พี่ซับขึ้นมาทางโน้นพี่
หมดเฮ้ย
เออ งัดออกไปพู้น
มันอยู่พู้น
กุ้ย ขาดพี่น้องเอ้ย ผู้เฒ่าเก็บเห็ดเนาะ เออ ดินแก่นๆ นำเอา นำเอา ตุบตุบตุบ เทื่อสิสอด เบิ่งครับผม สากลากอยู่ ผู้ถือกล้องกะสั่น ผู้เก็บกะสั่น ผู้ถือกล้องเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ย มันก็คัก จิ้มนะตินะ บ่มีจิ้มเด็ดเอาอย่างเดียว <laughs> บ่ได้ ขามันบ่ได้สุดพอดอกเด้อพี่น้องเอ้ย หักถิ่ม หักเอาอันเบิด บ่ได้อันนี้เด้อพี่น้อง ขาดถิ่มเบิดเนาะ อีกจุ่มหนึ่ง
จุ่มมันบ่
เบิ่งแต่ดินแก่นๆ เด้อพี่น้อง ปานนั้นมันก็ยังบืนออกได้เนาะ อึบ อึบ เออ ขาดแล้ว <laughs> ทั้งเก็บทั้งหักไปนำพี่น้องเอ้ย แต่อยากหัวคัก ดินก็แก่นๆ นี่เอาทางใต้ก่อน เออ งัดแต่ทางเทิงลงมาน่ะ จับแต่ทางเทิงงัดลงมา บ่นี่ จับจังซี่งัดออกมาสิ เออ นั่นล่ะ ขึ้นบ่ บ่ขึ้น บ่ขึ้น บ่ขึ้น
มันอยู่ทางใต้
เออ มดแดงกัดพี่น้องเอ้ย อันงัดก็เลยสิตีเอากล้องผู้ถ่าย ผู้งัดก็เลย โอ้ย พี่น้องเอ้ย พู้น ยังอีก ถือจักดอก สอง สี่ หก แปด 10 ดอกพอดีพี่น้อง นี่ นี่แม่นดอกเห็ดปะนี่ แม่นตัวนี้ นี่หักจ่อย งัด เออ มันอยู่ซ้อนกันนะ บ่ออก บ่ออก งัดใหม่
มันคาเครือ
งัดทางพู้น เอาขาตัวนั้นนั่นน่ะ ข้างกันน่ะ นี่ขามัน ได้หลายเติบครับนี่หมู่นี่ สับลงลึกๆ เอาขามันยาวๆ ดอกใหญ่ นี่ ดอกนี้งาม ดอกใหญ่ ดอกงามครับดอกนี้ หัก โอ้ย จะสิคั่วไปหยังอะนะ เออ ดอกเห็ดนั่นน่ะ ซากลากอยู่นี่ งัดโลด นี่ ไปซ่าวให้มันแตกซื่อๆ เดี๋ยว เดี๋ยว นี่
บ่แม่นเด้
ปวกกินมัน เก็บดอกใดก็ได้บี้ดอกนั้นเอาโลดพี่น้องเอ้ย เออ นั่น ทาง นั่นอีกดอกหนึ่ง
นี่น้อย
งัดติแล้ว หักเบิดแล้วเจ้าของบ่งัดแล้วดึงเอาเนาะ เออ ก็แต่อยากหัวพี่น้องเอ้ย เก็บเห็ด เอ้า อีกสามสี่ดอก งัดติละ นี่งัดทั้งนอกก่อน เออ เออ นั่นล่ะ คุณ ห้าดอกคุณตัวนั้น ดินมันเหนียวเนาะ เสียงผู้ใดบอกกัน เขาบอกกันฟังผม
หาเห็ด พวกหาเห็ดก็มีคือกัน
อีกดอกหนึ่งข้างใน นี่ ดอกสุดท้าย แต่ว่าก็บ่ทันได้หาดีเด้พี่น้อง สิเคลียร์อยู่ครับนี่ โอ้ย บ่แม่นได้เกือบโลพุ้นบ่พี่น้องเอ้ย
โล
งามแฮง สวยๆ เลย สวยๆ เลยนะ นี่ทาง เหลือตาหนึ่งดอกครับ อืบ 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 บ่ขาด นี่
งอ
ตัดกันมาไกลเติบครับพี่น้อง
มันหัก สองดอก แล้วเด้
อืบ หัก หัก
หักแล้ว
ทางใต้อีกดอกหนึ่งนี่ โอ้ย
หักโคโลก
เนี่ยเจ้าจิ้มตื้นเนาะ ดอกมูลเบิดล่ะ ถืกมีดขาวสะเลยพี่น้อง นี่ โอ้ย งามคือกันครับนี่ โอ้ย งัดก่อน อึบ อึบ ดินแก่นๆ เสมอขาดมา <laughs> ขาดอีหลีพี่น้องเอ้ย ขาดอีกดอกนี่ อึบ เอ้ย ดอกงามครับนะ ตัวนี้ครับ เอา งัด ไผน้อโทรมา
เออ อยู่คูโทษเขา คูโทษที่เขาจกมัน เราให้บุกปุ่ม ให้มาเอาฟืน
อึบ
เออ มาออกมาเอาฟืนแล้ว
ป๊าด แม่งอะพี่น้องครับ ผุ่นอยู่กลางโพนผุ่น กุย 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 ป๊าด เห็ดปวกพี่น้องเอ้ย เห็ดปวกไฟครับ นี่โพนที่สอง โอ้ย ดอกเห็ดโพนนี่แหม คือมีแต่ดอกใหญ่ๆ ตันๆ แท้ล่ะ ป๊าดโถ งามครับนี่ โพนที่สองครับ อยู่ถัดกันมาเลยพี่น้อง บ่ไกลกันครับ อาวุโสเข้าหมากแล้วครับพี่น้อง บ่าวคอมงัดเองเลย อันนี้งัดแล้วนะครับผม แล้วแต่ตอนดึง อึบ เอา ก็จังว่างัดดอก ฮากเพิ่นยาวบ่ บ่ขึ้นพี่น้อง เบิ่งดอกนี่ อุ้ย ฮากยาวอีหลีครับนี่ ขาด เอ้ย ดินกะเหนียวครับพี่น้อง อึบ ขาดซะ ดอกบานไหมครับ เห็นบ่ ขาดจ้อย มันผุนะครับนี่ อึบ ถัดกันมาหน่อยหนึ่ง เบียนโพนมาฝั่งนี้ครับ นี่ อึบ นี่ ตัดใหม่แล้วครับ โอ้ย ขายาวอีหลีพี่น้อง พุ้น แต่บ่มีดอกจูมดอกหยังกว่านี้เลยพี่น้อง มีแต่รุ่นนี้เลย โดยรวมครับพี่น้อง ได้ดอก 10 กว่าดอกนี่ แต่ดอกงามครับ ดอกหนา ดอกใหญ่ดี ออกในกลางโพนเลย ครับ เอาใส่ถุงครับผม งามแฮงพี่น้อง ตอนนี้ก็มาฮอดเฮือนแล้วพี่น้อง นี่ก็เป็นผลงานของบ่าวคอมกับยายนะครับผม โอ้ย งามคักครับ ดอกก็สิบ่ อาจบ่ใหญ่บ่ยาวแฮงนะครับนี่ ก็ถือว่าพอดีอยู่ครับ แต่ว่างามครับ เห็ดมื้อนี้งาม มีบานอยู่สี่ดอกห้าดอกนี่แหละครับ นอกนั้นก็มีแต่จุ่มครับ จั่งใดก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวคอมเด้อครับผม ไว้พ้อกันคลิปหน้า คอมก็สิปิดคลิปเพียงส่ำนี้ ไว้พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ โอ้ย งามครับพี่น้อง มาแบ่งกันไปแกงเด้อครับนี่ งามงาม